สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ก็มาจับเจอกับคนดอยอีกเช่นเคยครับ วันนี้ก็จะมาเล่นปลาช่อนนะครับมาซ้ำหมายเดิมครับวันนี้ก็ใช้เป็นนี่ครับท่านผู้ชม เขียดซิ่งนะครับ วันนี้ผมก็อยู่ เหมือนเดิมครับ <laughs> กลางหมู่บ้านเหมือนเดิมครับหมู่บ้านทุ่งเจ้านะครับท่านผู้ชม ไม่รู้จะไปไหนครับพอดีมาผ่านก็เลยมาซ้ำหมายเดิมครับ น้ำแห้งไปเยอะเลยวันนั้นมาน้ำยังขึ้นเยอะนะครับ ก็สามโมงครึ่งแล้วเกือบจะสี่โมงแล้ว ปลามันเคี่ยวมากช่วงนี้ต้องใช้เป็น เขียดสดอย่างเดียวครับท่านผู้ชม หมายนี้วันนั้นมากับหนึ่งซิปผมก็ได้ไปแต้มหนึ่งนะครับแต่ก็ได้ จุดนี้ครับถ้าใครดูนี่ก็รู้เลย ปลาอะไรตื่นน้ำนะ น่าจะเป็นปลานิลปลอมนะ ไซส์ปลานิลปลอม โอ้วัยรุ่นก็วัยรุ่น วัยรุ่นทอดังเลยวัยรุ่น โอ้โหกัดครับท่านผู้ชมตัวนี้ปลาโชครับดึงไปเลย น่าจะไซส์ขีดอีกแล้วล่ะสองขีดหรือเปล่า สายไม่วิ่งเลยท่านผู้ชม ฟองขึ้นอยู่นะครับเห็นฟองขึ้นอยู่แต่สายมันไม่วิ่งอ่ะท่านผู้ชม หรือว่ามันจะย้อนมาวะ โอ้ย้อนมาจริงๆครับท่านผู้ชม เดี๋ยวรอสักแป๊บหนึ่งนะครับท่านผู้ชม ดูว่ามันจะวิ่งอีกไหม เช็ดสายว่ามันยังอยู่ไหม ยังอยู่ครับสายไปเลยท่านผู้ชม ไปแล้วครับไปแล้วครับท่านผู้ชม โอ้ไปยาวเลยตัวนี้ พอแล้วครับ โอ้ยสายเข้า บอกแล้ววันวันเลยโอ้ยดูดิท่านผู้ชม ไม่อยู่อ่ะ มันคลายเหยื่อก่อนหรือเปล่าวะ โอ้ ไม่อยู่นะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเอาใหม่เดี๋ยวเอาใหม่ ดูครับเขียก็ยังอยู่ครับ ส่งนานไปหรือเปล่ามันคายหรือเปล่าสายไปแล้วนะ เดี๋ยวเอาใหม่ครับท่านผู้ชม คราวนี้ส่งน้อยๆครับเมื่อกี้ส่งนานเกินไป โอ้เสียดายเลย กลัวมันจะกัด น่าจะไซส์เล็กนะครับท่านผู้ชม ผมว่ามันต้องคลายก่อนนั่นแหละเพราะว่ามันไปสะดุดตอสะดุดกิ่งไม้นี่ครับท่านผู้ชม กลัวหรือยัง ใบไม้เยอะจัดเลยวันนี้ โอ้ขึ้นข้างบนอีก ชมกันไปยาวๆนะครับท่านผู้ชม ฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะครับท่านผู้ชม ดูกันไปยาวๆนะครับ กัดอีกไหม ลองดูว่ามันจะกัดอีกไหมท่านผู้ชม ผมว่ามันน่าจะกัดนะ คราวนี้ไม่ต้องส่งนานนะถ้ามันกัดนี่ กัดอีกแล้วครับท่านผู้ชม ไปละ ไปแล้วคราวนี้ไปแล้วครับท่านผู้ชม
Okay.
ไปอีกไหม ไปอีกไหมอยู่ครับคนนี้ ต้องส่งนานส่งนานมันคล้ายนี้ซ้ายนี่นะครับท่านผู้ชมโอ้ตัวน้อยมากนะท่านผู้ชม โอ้เต็มแรงมานะครับท่านผู้ชมตัวนี้แหละ โอ้ขอเก็บนะครับท่านผู้ชม ถ้าไม่กินเดี๋ยวเอาไปปล่อยครับไปปล่อยที่บ้านครับท่านผู้ชม โอ้โหไซส์ตัวนี้แหละผมว่าตัวเมื่อกี้เนี่ยสุดยอดมากท่านผู้ชม ฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะครับกดไลค์ให้ผมด้วย สุดยอดมากครับเดี๋ยวหาตัวต่อไปครับ
เฮ้เฮ้เหยียบซิ่งเหรอ
เออใช่
ที่มีจะขอแล้วเหรอ
ตะขออ่ามีแล้ว นี่ก็มาเจอครับน้องตันอีกแล้วครับ เพิ่งมาเหรอ
มาครับ
อ้าวตะขอไปไป
อยู่ตรงสะพานตรงนั้นแป๊บเดียวแล้วก็มาตรงนี้ครับยังไม่ ที่ทำแต่ของเสียสูตรไหนเหรอ
อืมใช่
ตัวตัวนี้
เดี๋ยวข้าวเยอะกันเออ วันนี้น้องตั้มก็ใช้เป็นกบยางของ แก้คัน ส่วนผมใช้เป็นเขียดซิ่งครับท่านผู้ชม
Okay.
นี่ครับเจ้าถิ่นครับท่านผู้ชมเจ้าถิ่น ปลาเขี้ยว นี่ก็เจอเจ้าถิ่นครับ ไปเดี๋ยวลุยกันเลย ชม วันนี้จังหวะดีนะครับมาเจอน้องตั้มเขานะครับ มาเจอเจ้าถิ่นเขานะครับเป็นเด็กๆนะครับ วันนี้ถือว่าโชคดีมาก เดี๋ยวจะลองไล่ตีดูครับ หืม ใช่ปลาหรือเปล่าท่านผู้ชม น่าจะใช่ สะดุดตอไม้เนื้อปลาครับท่านผู้ชม โอ้มันน่าจะย้อนแสงท่านผู้ชม อาจจะย้อนแสงนิดนึง วันนี้ก็โชคดีมาครับมาเจอน้องตั้มครับ น้องตั้มเขาใช้เป็นกบยางแก้คันครับ ส่วนผมใช้เป็นเขียดสดนะครับอืมกัดครับทุกผู้ชม อืมกระชากไปแล้วครับทุกผู้ชม เดี๋ยวเราจะลงวัดแล้วครับทุกผู้ชม อยู่ครับทุกผู้ชม อยู่ครับโอ้ยมีสายอยู่ตัวนี้นี่ อืม วันนี้นี่ได้ครับ
ใช้ใช้ใหญ่เลยนะพี่
แต้ม แต้มที่สองครับ
Okay.
สายสวยอยู่น้องตั้ม วันนี้เอาปลาไหม
เอาครับเอา
อ่าโอเคมา แต้มที่สองมาแล้วครับวันนี้โชคดีมากครับเจอน้องตั้มครับครับท่านผู้ชม นี่เดี๋ยวให้ดูครับเอาเขียดซิ่งครับท่านผู้ชมนี่ นี่ ตัวนี้ตีไปยังไม่ได้กอครับ เอาเลย ไซส์สวยแล้วครับท่านผู้ชมเดี๋ยวให้ดูครับ งัดเขี่ยเข้าไปเต็มๆไปแล้วครับท่านผู้ชม โอ้โหโอเคสุดยอดมากครับขอฝากกดติดตามให้หน่อยนะครับ โอเคตัวนี้เป็นแต้มที่สองนะโอเคครับท่านผู้ชมน้องตามเขาจะกลับแล้วครับ มีน้อยมากตัวนี้พี่กะว่าพี่ จะปล่อยละ โอ <laughs> เค
ถ้าพี่จะปล่อยปลาพี่ปล่อยตรงนี้เยอะๆเลยนะ
ได้